วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่ วัดถ้ำเขาย้อยที่อยู่ด้านหน้านะครับ นี่เป็นมุมอีกด้านหนึ่งทางทุ่งนานะก็สวยดีครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ด้านในนะ วัดก็จะประมาณนี้เลย เป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่คนที่จะมา ลงไปภาคใต้นะครับก็แวะมา เที่ยวไหว้พระกันได้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ให้อาหารปลานะครับ ก็เขียนไว้มีอาหารปลาสิบบาท ข้างๆก็จะมีน้องลิง นอนอยู่นี่ครับ ด้านนี้ก็มีครับลิง ลิงเยอะ โอ้ ลิงเยอะมากครับ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำพุ อยู่ด้านหน้าบริเวณ เขาย้อย ตรงกลางก็มีพญานาคครับ ก็สวยงามนะครับโอ้ ด้านนี้ก็เป็นบริเวณลานจอดรถ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะ แวะมากราบ พระพุทธไสยาสน์ข้างบนนะครับ น้องลิงครับโดนไล่มาครับ ก็จะเป็นน้ำตกนะ อยู่ทางด้านหน้าของทางขึ้นไปไหว้พระนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็น หนุมานนะครับ ยืนถืออาวุธอยู่ตรงนี้นะ ด้านโน้นก็จะเป็นทางขึ้นไปยังข้างบนนะ ไกลกับไปลอยข้างบนแล้วไปครับไปไหว้พระกัน อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ บันไดนาค ไปไหว้พระกันครับ
คือพุทธไสยาสน์นั้นก็สร้าง มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาคือตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองก็ท่านเคยเสด็จมาประทับอยู่ณสถานที่นี้แล้วก็สถานที่ของจังหวัดเพชรบุรีโดยเฉพาะอำเภอเขาย้อยเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการพัก กองทัพอะไรต่างๆเนี่ยชื่อตามหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้าน ทับคา
อืม นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปยัง
คือเป็นที่
ด้านในถ้ำ
คนของทหารคือประชุมกันไม่มี
เดี๋ยวเราไปฝากรองเท้าอยู่ด้านข้าง
นั้นที่เกี่ยวเชื่อมโยงกับว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทองในสมัยอยุธยาทีนี้พอ
อืม มีที่ฝากรองเท้าอยู่อย่างดีครับเพราะว่าลิงเยอะ
มาพูดถึง สิ่งแรกที่เราจะต้องต้อง
ฝากรองเท้าก็จะมี
ที่เราเรียกอุโบสถ
ประตูปิดนะ
เป็นนักล่า อุโบสถ เดิมนั้นต้องบอกว่าที่เรา มีประวัติ ที่ได้รับ การว่าเป็น
อันนี้ก็จะมีระฆังครับผม ที่เขาตีกันอยู่
แบบเดิมทุกอย่าง เพราะฉะนั้น
ด้านในก็เป็นพระพุทธไสยาสน์
ไปซื้อไม้เก็บ
นี่องค์พุทธไสยาสน์ภายในถ้ำนะ ตรงนั้นเป็นบูชาธูปเทียนทอง ด้านล่างจะเป็นพระพุทธไสยาสน์ให้ประชาชนปิดทอง องค์บนก็จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่ครับ มันก็จะเป็นทางเดินไปถ้ำได้นะ ด้านนู้นเราไปปิดทอง ตรงนี้ก็ให้ปิดทองพระพุทธรูปปางนาคปก ด้านนี้เป็นบริเวณเดินเข้าไปด้าน ทางลงถ้ำนะ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดู รอยพระพุทธบาทก่อนที่นั่นจะมีฝนตกลงมา น้ำเต็มเลย ตอนนี้ก็เป็น รอยพระพุทธบาทนะครับที่อยู่ใน ถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะครับ ข้างๆก็จะมีพระพุทธรูปครับ อยู่ในตู้กระจกนะ ต้องทำไว้แน่นหนาเพราะว่าที่นี่ลิงเยอะนะครับ พระก็ต้องใส่ บังไว้นะครับเพราะว่า ลิงเยอะนะ ตอนนี้เป็นด้านบนครับ ด้านบนถ้ำนะมีน้ำตกลงมาด้วย นี่เป็นพระศรีวลีครับ อยู่ในตู้กระจกอย่างดี ตรงนี้เป็นทางลงถ้ำนะ เดี๋ยวเราลงไป ด้านล่างกันครับ เฉยจะลื่นไหม <laughs> ด้านนี้เป็นด้านล่างนะ โฟกัสไหม วางเลือดนะพี่เลือด เออ ไป
ใส่บาตรวันเกิดกันได้นะคะ ลงมาเลยค่ะ มาทำบุญวันเกิด มาเติมน้ำมันตะเกียงค่อยๆเกาะราวบันไดลงมานะคะ ยึดราวเอาไว้ค่ะ ยึดราวไว้ดีค่ะ
อาจลื่นได้
ใช่
ไม่จับราวอาจลื่นได้
จับราวไว้ดีค่ะ จับอย่างอื่นลื่น จับราวไม่ลื่นค่ะ นะ ใส่บาตรวันเกิดนะคะทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงวันนี้วันพระใหญ่นะคะ มาแล้ว มีเหรียญบาทแยกนะคะใส่บาตรวันเกิดถวายน้ำมันตะเกียงก็ได้ เราจำได้เกิดวันอะไร
ตอนนี้เป็นองค์ อืมเหมือนงูนะไม่ใช่พญานาค ตอนนี้ก็เป็นที่ในถ้ำนะครับ
น้ำมันขวดเติมตะเกียงอาบน้ำค่ะด้านหน้าถ้าเปิดฝาขวดน้ำมันเติมได้เลยนะคะ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยค่ะ ปัดสิ่งไม่ดีออกจากตัวเรานะคะ มีเหตุการณ์ไขทางทองพระเจ้าองค์ทอง กินยาอะไรเป็นมากค้าขายดีอะไรนะคะ ไป ค่อยเป็นค่อยอย่าง มาเปลี่ยนน้ำมันนะคะเติมตะเกียงแล้วก็แม่กวนอิมกันนะคะ
ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าถ้ำนะ เข้าไปข้างในก็ ค่อนข้างจะมืด แล้วก็มี น้ำย้อยลงมาจากข้างบนด้วยนะครับ เข้าไปแล้วปิดด้วยละเดี๋ยวลิงเข้า ไปดูทางโน้นกันครับ ไกด์บุญเลิศดื้อไปเข้าไปข้างในแล้ว เขาย้อยตรงนี้มีป้ายบอกว่า ไปวัวสด ไม้สักถ้ำพระศรีอาน แล้วก็ถ้ำสวรรค์นะครับ มีทางขึ้นไปด้านนี้นะ ขึ้นไปด้านไหนนู่นแล้วครับ นี่ด้านหน้านี่ก็จะมีหนุมาน มันก็เป็นบันไดขึ้นไปยังถ้ำนะครับ เราคงไม่ได้ขึ้นไปนะลิงเยอะครับผม ตอนนี้ก็หนุมาน เป็นบริเวณรอบๆถ้ำเขาย้อย นี่เป็นด้านบนครับ ก็ วันนี้คนศุกร์นะ คนก็มาเที่ยวกันเรื่อยๆครับ ก็เป็นทางผ่านที่จะลงไปภาคใต้นะ ใครมาเที่ยวก็แวะมาไหว้พระพุทธไสยาสน์ที่อยู่ด้านในได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปการมาไหว้พระที่ วัดถ้ำเขาย้อยนะครับเพชรบุรีครับ ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คน ธรรมดาพาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับ
จะนั่นไหมเนี่ยจ่ายเงินแล้วหนูไม่มีปัญหาอยู่แล้ว